ลูฟี่กับโลกิ2บุคคลที่จะโค่นล้มในตัวของอิมและตำนานที่มีการกล่าวถึงหรือว่า2คนนี้จะเป็นผู้ที่สังหารอิมได้ตัวจริงสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละว่าล่าสุดสำหรับมังงะวันพีชนั้นได้มีการเปิดตัวนะครับเป็นโลกิร่างมังกรอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับก็คือเป็นทางการเลยล่ะว่าพลังผลปีศาจในตำนานนะครับของชาวเอลบาฟนั้นมันก็คือผลมังกรเหลือเพียงแค่ชื่อเท่านั้นที่เหลือเพียงแค่การเปิดเผยเท่านั้นนะครับและก็เป็นการเปิดตัวนะครับของลูฟี่ในร่างเกียร์5ด้วยนะครับก็คือเป็นการปรากฏตัวคู่กันในการต่อสู้และสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดเลยจากสิ่งนะครับที่ปู่ยาวนั้นได้พูดซึ่งน่าจะเป็นคำพูดนะครับจากคัมภีร์ฮันเล่นะครับอีกหนึ่งคำทำนายในตำนานนะครับของอาณาจักรเอลบัฟโดยได้มีการระบุว่านะครับวันที่หิมะตกและสายฟ้าฟาดอันหาได้ยากยิ่งสัตว์ร้ายมหึมาจักเผยร่างปกคลุมทั่วท้องนภาและพร้อมด้วยเสียงกลองแห่งการปลดปล่อยเทพพระอาทิตย์จะปรากฏกายขึ้นซึ่งจากคำทำนายนี้มันก็คงหนีไม่พ้นนะครับสำหรับเจ้าชายโลกิในร่างมังกรนะครับแล้วก็ลูฟี่ในร่างเกียร์5เลยทำให้การปรากฏตัวขึ้นของ2คนนี้น่าจะเป็นสิ่งนะครับที่ทำให้เป็นการปลดปล่อยนะครับในการต่อสู้กับศัตรูนะครับที่กำลังยึดครองอาณาจักรเอลบัฟตามคำทำนายมันเลยน่าสนใจตรงนี้แหละว่านะครับในตัวของลูฟี่เองหรือโลกินั้นนี่อาจจะเป็นครั้งสำคัญเลยด้วยซ้ำในการร่วมมือของเขาและมันจะทำให้เขานั้นกลายเป็นคู่การต่อสู้นะครับที่โหดที่สุดในการต่อสู้กับอิมนะครับในยุคสมัยนี้ก็เป็นไปได้อย่างแรกเลยนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับจากสิ่งนี้เนี่ยแน่นอนว่าโลกินั้นเราไม่ต้องไปลุ้นว่านะครับในอนาคตพี่แกนั้นจะกลายเป็นตัวร้ายหรือเปล่าหรือนะครับเมื่อจบศึกเอลบาปั๊บเนี่ยโลกินั้นนะครับจะไม่เข้าพวกกับลูฟี่นะครับอันนี้จากคำทำนายนั้นยังไงก็แล้วแต่โลกินั้นจะอยู่ฝั่งของลูฟี่แน่นอนแต่นะครับมันก็ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดที่ว่าจะมาอยู่ฝั่งลูฟี่ในฐานะลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือนะครับอาณาจักรที่เป็นพันธมิตรต่อกลุ่มหมวกฟางนะครับแต่เอาง่ายๆถ้าหากมีการต่อสู้ใน Final Saga หรือนะครับในศึกสุดท้ายจริงๆโลกินั้นจะเป็นกำลังหลักที่สำคัญแน่นอนนะครับในการร่วมมือในการต่อสู้กับลูฟี่และส่วนหนึ่งนั้นนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าโลกินั้นจะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยผมว่าโอกาสเนี่ยมันยิ่งน้อยลงไปขึ้นทุกทีแล้วนะเพราะแน่นอนก่อนหน้านี้หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยโลกิตัวใหญ่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวแปลงร่างเนี่ยบินตามไปเลยนะครับแต่ดูขนาดตัวสิและแน่นอนว่านะครับการเดินเรือนั้นเนี่ยไม่ใช่เดินแค่วัน2วันนะบางทีเนี่ยเดินกัน10กว่าวันนะครับหรือถ้ามันยาวนานจริงๆเนี่ยเป็นข้ามเดือนเลยด้วยซ้ำนะครับใจคอเนี่ยจะให้พี่โลกิของเรานั้นบินตามไปแบบนั้นเรื่อยๆเลยเหรอนะครับผมว่ามันก็ดูโหดร้ายกับโลกิเกินไปนะอ่ะในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขการอัพเรือนั่นแหละถ้าหากโลกิจะเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางจริงๆแต่โอเควันนี้เราจะมาพูดถึงการต่อสู้หลักๆเลยอย่างแรกนะครับถึงความแข็งแกร่งของโลกิเนี่ยไอการที่โลกิเคยพูดว่าพี่แกนั้นเนี่ยก็คือช่วยพี่แกเถอะเดี๋ยวถ้าแบบว่าพี่แกหลุดไปได้แล้วเหรอก็ จะให้กำจัดกลุ่มไหนจัดการกลุ่มไหนเนี่ยบอกพี่แกมาเลยนะครับซึ่งไอ้นี้เนี่ยน่าจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้ขิงหรือโม้เกินจริงไปนะสำหรับโลกิเพราะเราดูดิความสามารถของโลกิในตอนนี้อยู่ในระดับนะครับที่มันโคตรโหดของจริงเลยและการต่อสู้กับอิมเนี่ยน่าสนใจเลยว่านะครับลูฟี่ร่วมมือกับโลกิในการต่อสู้ในการปะทะกับอิมโดยตรงนั้นจะสามารถนะครับสร้างอาการบาดเจ็บจะสามารถสร้างแรงกระเทือนนะครับหรือความหวาดหวั่นให้กับอิมได้หรือเปล่าเพราะเคยพูดไปแล้วว่านะครับขณะการต่อสู้ของ6ตำนานร่วมมือกันในการรุมในตัวของอิมยังไม่สามารถสร้างบาดแผลยังไม่สามารถสร้างนะครับความสั่นสะเทือนให้กับอิมได้เลยได้ซ้ำนะครับเลยทำให้นี่มีเพียงแค่2โอกาสที่จะทำได้มันยากพอควรเลยนะซึ่งจะทำได้จริงๆนั้นอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่านะครับความ OP และการของลูฟี่กับโลกินั้นมันเหนือไปกว่าระดับ6ตำนานแล้วแต่ผมก็แอบนะครับคิดว่ามันก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่มันก็น่าสนใจว่านะครับด้วยการต่อสู้และการโลกินั้นน่าจะเป็นคนแรกๆเลยได้ซ้ำนะครับที่สามารถจัดการบุคคลที่อิมนั้นเชื่อมโยงได้ก็คือกษัตริย์ฮาราวเพราะเรารู้จากอาการก่อนหน้านี้ที่อิมนั้นโคตรช็อกสุดๆเลยที่กษัตริย์ฮาราวนั้นดันพ่ายแพ้ไปและถึงขนาดที่อิมนั้นนะครับตัดสินใจในการไม่บุกเอลบัฟต่อนะครับในช่วงหลายปีนะครับพอรู้แล้วว่านะครับหากบุกมาแล้วก็ถ้าหากพ่ายแพ้อีกมันย่อมเกิดการสูญเสียนะครับนี่แหละเป็นจุดน่าสนใจเลยว่าในตัวของอิมนั้นนะครับกำลังมองอะไรอยู่หรือเปล่าในการต่อสู้ครั้งนี้และถ้าการต่อสู้ครั้งนี้ทั้งโลกิแล้วก็ลูฟี่ที่เข้าเงื่อนไขมากๆนะครับที่ดูจะกลายเป็นศัตรูนะครับที่อิมนั้นต้องหวาดกลัวลูฟี่ในฐานะเทพนิกะพลังผลปีศาจในอดีตของจอยบอยอดีตศัตรูที่สำคัญของทางด้านของอิมนั้นเนี่ยผมโฟกัสเลยนะด้านพลังของลูฟี่ในร่างเกียร์5หรือพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นนะครับกับบทความที่มักจะพูดว่าเสียงกลองนั้นดังขึ้นหรือนะครับเสียงกลองหัวใจของลูฟี่ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ที่ลูฟี่เหมือนจะตายไปแล้วพอมีเสียงกลองตรงนี้มาปั๊บพี่แกก็ตื่นขึ้นมานี่อาจจะเป็น key หลักเลยได้ซ้ำนะครับกับความสามารถที่แท้จริงของร่างลูฟี่เกียร์5หรือลูฟี่ในเทพนิกะที่มันตื่นขึ้นนั้นที่ใช้ในการต่อกรกับอิมนะครับหรือไอเสียงหัวใจนี้จะเป็นส่วนสำคัญที่สามารถใช้จับจังหวะใช้ beat ในการต่อสู้หรือนะครับเป็นจังหวะในการที่สามารถนะครับสังหารหรือต่อสู้กับอิมได้นะครับด้วยความสามารถของเขาหรือความเป็นเทพพระอาทิตย์ของลูฟี่พลังด้านสว่างที่มีการสร้างกิมมิกมาว่าลูฟี่เป็นเกียร์5นะครับเทพแห่งพระอาทิตย์และส่วนนี้นั้นก็มักจะมีอยู่นะครับตามตำนานหลายๆที่นะครับตำนานนะครับเกี่ยวกับเทพนิกาผู้ปลดปล่อยนะครับของเหล่านักโทษทั้งหลายที่มักจะมีความหวังว่าเมื่อเทพนิกาปรากฏตัวขึ้นเทพพระอาทิตย์เขาพวกนี้จะปลดปล่อยนักโทษให้สู่อิสระซึ่งแน่นอนว่านะครับมันก็หมายถึงในตัวของลูฟี่พลังแห่งการปลดปล่อยในตัวของเขาหรือนะครับในเผ่าพันธุ์บัคคเนียเองก็มีลูฟี่เทพนิกะเทพพระอาทิตย์นี่แหละจะเป็นผู้ปลดปล่อยพวกเขาด้วยเช่นกันแล้วก็ล่าสุดนะครับในเผ่าพันธุ์เอลบัฟที่จะมีเทพพระอาทิตย์เทพนิกะเปรียบเสมือนเป็นเทพในตำนานของพวกเขาภายใต้วงเล็บที่ว่าเผ่าพันธุ์คนยักษ์เอลบัฟนั้นเป็นเผ่าพันธุ์นักรบนักต่อสู้ซึ่งถ้าพวกเขานั้นนับถือในเทพนิกะขนาดนี้เทียบเท่าว่านะครับเทพนิกะนั้นต้องยิ่งใหญ่กว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขา ถึงขนาดที่พวกเขานั้นยอมศิโรราบให้กับเทพพระอาทิตย์เทพนิกาและนี่มันเลยน่าสนใจตรงที่ว่าไอความสามารถที่เราพูดนะเทพพระอาทิตย์แห่งการปลดปล่อยเทพนิกะนั้นนะครับที่จะส่องแสงสว่างมาในการจัดการศัตรูน่าจะเป็นหนึ่ง Easter egg ที่สำคัญที่อาจารย์โอดะนั้นได้ทำการวาดเอาไว้นะครับให้พวกเราได้รับรู้ว่าพลังนี้แหละจะเป็นพลังที่สำคัญที่ใช้ในการต่อสู้กับอิมน่าจะเป็นพลังในระดับที่ลูฟี่พัฒนาไปและใช้ในการต่อสู้ซึ่งหากเป็นการร่วมมือกับโลกิด้วยกับพลังผลปีศาจในตำนานนะครับที่ว่ากันว่านะไอพลังผลปีศาจเนี่ยสามารถต่อกรกับอิมได้อันนี้เราเอาจากปากคำของร็อกมานะเลยทำให้นะครับสองพลังผลปีศาจที่ร็อกพูดแล้วว่าหนึ่งพลังผลปีศาจที่เขานั้นอยากจะกินอาจจะเป็นพลังผลปีศาจนิกะของลูฟี่อีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่อยากให้ฮาราวกินแน่นอนเป็นพลังผลปีศาจในตำนานของเอลบัฟที่โลกิกินอยู่เท่ากับว่าเมื่อ2พลังผลปีศาจที่เป็นขั้วตรงข้ามปรปักษ์ต่ออิมต้องมาเผชิญหน้ากับอิมในตอนนี้นี่จะเป็นเครื่องวัดที่ชัดเจนเลยว่าหากลูฟี่กับโลกินั้นสามารถต่อสู้กับอิมได้และสร้างบาดแผลกับอิมสามารถโจมตีทำให้อิมนั้นหลุดพ้นนะครับก็คือหลุดไปจากตัวคุณโกะได้มันก็จะเป็นคำตอบได้ชัดเจนแล้วว่านี่แหละจะเป็น2บุคคลนะครับขุนพลที่สำคัญเลยด้วยซ้ำที่ใช้ต่อกรกับอิมในอนาคตอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปว่าขนาด6ตำนานยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันติดเงื่อนไขตรงนี้หรือเปล่าแต่เมื่อมีเงื่อนไขพลังผลปีศาจตรงนี้ใช้ในการต่อสู้จริงๆบางทีแล้วนะครับที่เคยมีการพูดกันว่ามีพลังผลปีศาจนั้นเนี่ยอาจจะเป็นข้อด้อยนะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งนั้นก็เป็นไปได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับในตัวของแชงผมแดงก็คงไม่เอาพลังผลปีศาจนี้นะครับไปแย่งชิงมาและในท้ายที่สุดแล้วอย่างที่เคยพูดว่าอาจจะเอาพลังผลปีศาจนี้ไปให้กับเอสนั่นแหละในฐานะลูกชายของโรเจอร์แต่บักฟี่นั้นมันดันกินไปก่อนมันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าเป็นการเดิมพันยุคสมัยกับลูฟี่และลูฟี่นั้นจะเป็นคนที่สำคัญเลยด้วยซ้ำใช้ในการต่อสู้และมาควบรวมนะครับกับตัวโลกิในการต่อสู้แล้วนี่แหละอาจจะเป็น2คู่กู้โลกของวันพีชเลยก็ว่าได้และมันจะน่าสนใจตรงที่ว่านะครับความสามารถของโลกิในตอนนี้อย่าลืมว่าเรายังไม่ได้รู้แบบจัดเต็มนะของลูฟี่เนี่ยเรารู้แล้วแบบจัดเต็มประมาณไหนนะครับในเงื่อนไขที่ว่าหากลูฟี่จะอัปเกรดขึ้นไปอีกเพราะผมก็เคยพูดว่านะครับผมยังมั่นใจว่าพลังของลูฟี่ในตอนนี้มันยังไม่ได้ขั้นสุดเลยด้วยซ้ำของร่างเทพนิกะของเขามันอาจจะไปได้มากกว่านี้นะครับหลายคนจะติดภาพว่าพลังผลปีศาจตื่นแล้วคือขั้นสุดแล้วของคนคนหนึ่งแต่ผมกล้าพูดว่ามันต้องไปมากกว่านี้แน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นอิมเนี่ยที่หวาดกลัวนะครับพลังผลปีศาจเทพนิกะพยายามครอบครองมาโดยตลอดเลยในเมื่อลูฟี่เนี่ยในร่างเกียร์5ในตอนเนี้ยพลังผลปีศาจตื่นขึ้นผมว่าอิมก็ไม่ได้หวาดกลัวในตัวของลูฟี่ขนาดนั้นเพราะอาจจะรู้ว่ามันยังไม่เข้าถึงเงื่อนไขความสามารถที่แท้จริงของเทพนิกะเลยด้วยซ้ำอาจจะห่างชั้นเลยด้วยมันไม่ได้เข้าใกล้ขนาดนั้นนะครับเลยทำให้มันก็เป็นจุดที่น่าสนใจในความพัฒนาการของลูฟี่หรือแม้กระทั่งในตัวของโลกิเองนะครับปัจจุบันนี้หากที่เราสังเกตดูเนี่ยดูเหมือนว่าพลังผลปีศาจของโลกินั้นอาจจะยังไม่ได้ตื่นขึ้นนะครับด้วยที่ว่าอาภรณ์สีขาวสีดำเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏตัวนะครับรอบคอของเขาซึ่งมันจะเป็นการบ่งบอกว่าผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนั้นผลปีศาจตื่นขึ้นนะถ้ามีอาภรณ์พวกนี้ประเด็นเนี่ยโลกิยังไม่มีนะครับแต่นะครับไอการไม่มีของโลกิยังสามารถนะครับใช้ความสามารถตัวเองได้ระดับ top ขนาดนี้และถ้ามีในอนาคตจะขนาดไหนนะครับเลยทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ นอกจากเป็นการต่อสู้ที่ใช้นะครับการโจมตีใช้พลังในการต่อสู้วัดกึ่นในการต่อสู้ แต่จะเป็นการอัปเกรดนะครับพลังของคนนั้นๆด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมมีเรื่องฮาคิอีกในการต่อสู้ มันแทบจะควบรวมหมดเลยนะครับเลยทำให้การต่อสู้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจ และสิ่งหนึ่งนะครับอย่างที่เรารู้ว่าเงื่อนไขในการต่อสู้กับอิมในตอนนี้อิมมาในฐานะนะครับการ control อยู่เบื้องหลังนะครับโอเคเราไม่รู้ว่าไอการ control ข้างหลังเนี่ยเป็นการที่อิมนั้นส่งจิตมาในการ control หรือเป็นวิญญาณเข้ามาในการ control แต่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นจิตในการมา control มากกว่า เลยทำให้การโจมตีของ 2 คนนี้ทั้งโลกิแล้วก็ลูฟี่ถ้ามันจะรุนแรงจริง ๆ หรือใช้โจมตีในตัวของอิมได้จริง ๆ มันต้องเป็นการโจมตีในระดับลากลึกเข้าไปนะครับถึงจิตวิญญาณนะครับไอ้นี่ไม่ได้หมายถึงนะครับวิญญาณที่เป็นร่างนะ แต่หมายถึงโจมตีเข้าไปถึงจิตนะครับในตัวของอิมที่สิงเข้ามาในตัวของกุนโก ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ เทียบเท่ากับว่านะครับอาจจะเป็นการโจมตีด้วยรูปแบบฮาคิที่รุนแรงในการเจาะเข้าไปนะครับถึงจิตวิญญาณในการ control ของอิมได้ หรือนะครับอาจจะเป็นพลังผลปีศาจที่มีความสามารถที่เป็นขั้วตรงข้ามปรปักษ์เช่นนะครับทางด้านของลูฟี่อาจเป็นแสงสว่างพระอาทิตย์โลกิแล้วไม่รู้นะอาจจะเป็นตัวแทนของแสงสว่างด้วยเช่นกัน คือ 2 คนนี้ร่วมมือกันในการโจมตีและมันจะสามารถทำได้ และการที่โลกินั้นนะครับเคยเบียวว่าตนเองนั้นเนี่ยเป็นเทพพระอาทิตย์นะเทพนิกาอาจจะด้วยความสามารถของเขาที่เป็นมังกรเนี่ยมันอาจจะมีความเหมือนในสิ่งนั้นตามความคิดจินตนาการของเขาก็เป็นไปได้ และนี่อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับและหากเราลองย้อนกลับไปนะตามตำนานของเอลบัฟเนี่ยมันจะมีการระบุไว้ 2 รูปแบบ อย่างแรกเลยนะครับจะระบุว่านะครับเทพพระอาทิตย์เทพนิกานั้นจะเป็นเทพแห่งแสงสว่าง เทพที่ดีสุดๆเลย และก็อีกหนึ่งรูปแบบเทพพระอาทิตย์เทพนิกานั้นจะเป็นความชั่วร้ายนะครับก็จริงๆไอ้เรื่องราวตรงเนี้ยมันระบุได้ชัดเจนนะครับจากมูมาที่มีการปรากฏขึ้น เพราะว่านะครับมูมานี่เกิดมาจากความกลัวของเด็กๆใช่ไหมมันจะมีเด็กคนนึงเนี่ยกลัวเทพนิกะนะครับเพราะว่าคิดว่าเทพนิกะนั้นชั่วร้ายตามตำนาน มันก็เลยปรากฏเป็นมูมาให้พวกเราได้เห็นนั่นแหละ เท่ากับว่านะครับมันมีนิกะ2แบบมันเลยมองได้ 2 มุม 2 ทฤษฎี ทฤษฎีแรกนั้นนะครับคนที่เป็นนิกาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้นะครับหมายความว่าครอบครองพลังผลปีศาจนี้แต่เป็นผู้ที่ชั่วร้ายสุดๆเลย จนเกิดการเป็นตำนานที่มีคนหวาดกลัวเมื่อมีผู้ครอบครองผลปีศาจนี้ แล้วก็มีผู้ครอบครองผลปีศาจนี้อีกคนนึงนั้นก็อาจจะเป็นคนดีเช่นจอยบอย มันก็เลยเกิดเป็น 2 ตำนาน 2 บุคคล แต่ถ้ามองอีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าไอเทพนิกะที่มันหมายถึงนั้น มันหมายถึงอาเทพนิกะพลังผลปีศาจที่ลูฟี่ครอบครองนะครับในฐานะคนดี แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบเป็นเทพนิกะแต่เป็นเทพนิกะนะครับในสายของทางด้านมังกรนะครับของโลกิก็เป็นไปได้ ผมไม่ได้หมายความว่าผลปีศาจของโลกิเป็นเทพนิกะนะแต่มุมมองของคนในยุคสมัยนั้นถึงความหวาดกลัวในเทพนิกะนี้ปรากฏตัวขึ้น และมันก็อาจจะไปเชื่อมโยงนะครับกับคำนะครับของคัมภีร์ฮันเล่ที่ปู่ยาวนั้นพูดมานะครับในช่วงท้ายของมังงะวันพีชในตอนที่ 1174 ว่าการปรากฏตัวขึ้นนะครับของ 2 บุคคลละกันนะก็คือนะครับสัตว์ร้ายมหึมาที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเทพพระอาทิตย์นิกานั้นอาจจะเป็น 2 สิ่งที่เกิดขึ้นใน 2 รูปแบบนะครับอยู่ที่ว่าผู้คนนั้นจะมองรูปแบบไหนในด้านดีหรือในด้านชั่วร้ายเท่านั้นเองนะครับเลยทำให้การต่อสู้ครั้งนี้จัดเต็มคาราเบลแน่นอนนะครับผมกล้าพูดเลยว่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่แน่นอน และถ้าหากจบศึกในการต่อสู้ครั้งนี้ไปหลังจากนี้นะครับไม่ว่าอิมนั้นจะแพ้หรือชนะ ในท้ายที่สุดแล้วอิมนั้นจะต้องเตรียมการในการรับมือ 2 คนนี้ครั้งใหญ่แน่ๆเพราะว่าในท้ายที่สุดผมกล้าพูดเลยว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะผมว่าพวกลูฟี่กับโลกินั้นก็คงไม่สามารถชนะในตัวของอิมได้มันคงติดเงื่อนไขนี่แหละในการไปคว้าวันพีชนะครับหรือนะครับบางสิ่งบางอย่างอาวุธโบราณต้องครบวันพีชต้องมีเพื่อจัดการอิมในศึกสุดท้ายนะครับแต่ถึงเวลานั้นจริงๆอิมก็ต้องเตรียมรับมือในการต่อสู้กับลูฟี่แล้วก็โลกิในอนาคตด้วยนี่มันก็คือการชิมรางการต่อสู้ครั้งแรกๆของพวกเขานะครับทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งนั้นพยายามจะต่อสู้พยายามจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจัดการโลกใบนี้ให้กลับมานะครับสงบสุขให้ได้อีกฝั่งหนึ่งนั้นต้องการคานอำนาจของตัวเองเก็บอำนาจของตัวเองไว้อย่างฝั่งของอิมมันเลยจะเป็นการต่อสู้ครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมการสู่การต่อสู้ในครั้งสุดท้ายนะครับเลยทำให้หลังจากนี้เราเฝ้ารอดูในการต่อสู้ได้เลยนะครับและได้เห็นพลังที่แท้จริงแน่นอนของโลกิในการต่อสู้ครั้งนี้หรือลูฟี่อาจจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปในการต่อสู้ในระดับที่นะครับเหนือไปกว่าจักรพรรดิในระดับที่สามารถกล้าพูดได้ว่าลูฟี่นี่แหละจะเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับที่ใช้ในการต่อสู้นะครับกับอิมร่วมคู่นะครับกับในตัวของโลกิในการต่อสู้เพราะในตอนนี้โลกิก็เปิดตัวมาได้โคตร OP ของจริงนะครับในการต่อสู้ของพวกเขาในฐานะเจ้าชายของเอลบัฟที่จะเป็นราชาในอนาคตนะครับก็สมเกียรติล่ะกับการเป็นคนยักษ์โบราณที่เขานั้นนะครับจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สำคัญเป็นอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่แข็งแกร่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์วันพีชและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าลูฟี่กับโลกิ2คนนี้จะมีความเชื่อมโยงนะครับกับเทพนิกะมากแค่ไหนและพวกเขาทั้งสองคนนี้จะเป็นศัตรูที่สำคัญจริงๆหรือเปล่าในการต่อกรกับอิมเป็นศัตรูนะครับ2คนที่อิมนั้นยากแก่การต่อกรเป็นศัตรู2คนที่มีเงื่อนไขสำคัญบางสิ่งบางอย่างที่สามารถโค่นในตัวของอิมได้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ